นี่เข้าไปบินบินเข้ามาเลยบินตามนูนิ่มไปตามนูนิ่มไป ตามนูนิ่มไป เอาจ้าเอ๋กันแล้ว เอา จ้าเอ๋กันแล้ว ออกมาเร็ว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  เอา
จ้า
เอาขึ้นรถไฟต่อขึ้นรถไฟต่อ ขึ้นรถไฟต่อ
ให้เป็นขับ
เอา วินขับไป ขับขับขับ เออปืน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 เอาไปเลยไปเลย
ไอ้นั่ง
เดี๋ยวนี่อยู่นี่ นี่วิ่งมาดูแล้วนี่วิ่งมาดูแล้ว
เป็นแผลเลย ห้ามโดนนะไม่ต้องขึ้นไป
ไปเข้าอุโมงค์เลย ไปเข้าอุโมงค์แล้ว เข้าอุโมงค์ขึ้นเขาไปขึ้นเขาไป ขึ้นเขาไป นูนิ่มเล่นกับเพื่อน เอานูนิ่มปีนขึ้นไปข้างบนแล้วน่ะ เอาเต้น
พ่อป้า
เอาเต้น
ป้าป้า
จ้า
พ่อจะตกแล้ว
ไม่ตกไม่ตก หนึ่งสองสามอ้าว หนูนี่มาดูดอกไม้ สวยงามมาก บอนสวยงามมากเลย
พ่อนอน พ่อนอน
ร้อนเหรอ?